ผู้ชมฮะผมพยับยังปักศรีประธานคลัสเตอร์เกษตรแห่งประเทศไทยวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นี้นะฮะ ทางคลัสเตอร์เกษตรแห่งประเทศไทยและทีมงานได้มาจัดเสวนาโต๊ะกลมเรื่อง ทิศทางการพัฒนาคลัสเตอร์ มันสำปะหลังและคลัสเตอร์ข้าวจังหวัดฉะเชิงเทราครับวันนี้ซึ่งการสัมมนาสำเร็จด้วยแล้วโดยความร่วมมือจากสำนักงานเกษตรจังหวัดและทีมงานรวมทั้งภาคเอกชนทั้งหลายนะโดยเฉพาะเกษตรแปลงใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวเอ่ยเรื่องมันเอ่ยโรงงานแปรรูปมันสำปะหลังต่างๆเครื่องจักรกลการเกษตรทั้งหลายวันนี้นะครับเราใช้เวลา ห้า ชั่วโมงเต็มปรากฏได้เห็นภาพทั้งจังหวัดว่าจะพัฒนาไปสู่คลัสเตอร์ข้าวและคลัสเตอร์มันอย่างไรหลายคนอาจยังไม่เข้าใจเชิงลึกนะคลัสเตอร์คือว่าการรวมหน่วยงานภาครัฐและเอกชนมาทำธุรกิจร่วมกันโดยใช้หลักหลักการตลาดทั้งในและต่างประเทศ มาผลักดันให้เกิดการผลิตตามสเปคที่ตลาดต้องการครับซึ่งปรากฏว่าวันนี้เราจัดสัมมนาไปนั้นแกนนำเกษตรกรทั้งมันและข้าวนั้นได้แลกเปลี่ยนถ่ายเทจนเกิดองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมาสาเหตุที่เราต้องมาจัดที่นี่เป็นเวทีแรกเพราะว่าจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นเรื่อง บี ซี จี โมเดลอะไรก็แล้วแต่เรามีศักยภาพสูงมากภาคเอกชนก็แข็งแรงไม่ว่าจะเป็นหอการค้าเอ่ยสภาอุตสาหกรรมเอ่ยสภาเกษตรเอ่ยและส่วนราชการรวมทั้งมีสมาคมใหญ่ๆหลายสมาคมที่นี่มีความพร้อมหลายด้านในมิติ บี ซี จี โมเดลครับโดยเฉพาะ บี ซี จี โมเดลด้านเกษตรนั้นค่อนข้างจะชัดเจนแล้วครับ ดังนั้นเราจัดสัมมนาวันนี้จึงนำร่องไปก่อนตรงนี้นะฮะก็ปรากฏว่าได้รับความประสบความสำเร็จเบื้องต้นเราได้ข้อมูลเชิงลึกหลายตัวที่จะเป็นปัญหาบ้างอุปสรรคบ้างจุดเด่นจุดด้อยต่างๆเราได้หมดฮะและเราจะบูรณาการหลังจากนี้เพื่อจะนำเสนอรัฐบาลโดยว่าจังหวัดฉะเชิงเทราเรามีศักยภาพตรงไหนจุดอ่อนตรงไหนที่มันต้องแก้ไขยังไงเพื่อผลักดันให้เกิดคลัสเตอร์มันสำปะหลังและคลัสเตอร์ข้าว จังหวัดฉะเชิงเทราของเราซึ่งมีจุดเด่นหลายอย่างนะครับตอนนี้ก็โอเคขอบพระคุณนะฮะที่เราทำให้การจัดสัมมนานี้ประสบความสำเร็จเบื้องต้นขอบคุณครับแฟนๆคลับทั้งหลายครับด้านการเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตรทั้งหลายนะฮะเราได้มาจัดเสวนาโต๊ะกลมนะฮะเรื่องเอ่อการสถาปนาคลัสเตอร์ข้าวและคลัสเตอร์มันสำปะหลังครับดูว่าจะมีความเป็นไปได้ขนาดไหนยังไงนะฮะวันนี้ก็เลยได้คุณนายปัญจวิทยากุลนะฮะเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณนายครับวันนี้เป็นไงภาพรวมของพืชเศรษฐกิจโดยเฉพาะข้าวกับมันที่เราจะพยายามผลักดันให้เกิดคลัสเตอร์ข้าวและคลัสเตอร์มันนั้นภาพรวมเป็นไงบ้างฮะพืชสองชนิดเราครับ
ในส่วนของ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ต้องเรียนว่าเราเป็นเมืองเกษตรที่มีความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะเราเป็นแหล่งผลิตข้าว ในพื้นที่ฉะเชิงเทราเนี่ยเราปลูกข้าวประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น กว่าไร่
ครับ
ครับ เป็นเป็นพืชเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของจังหวัดเลย ในส่วนของมันสำปะหลังนะครับ
ฮะ
เรามีพื้นที่อยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าไร่ นะครับ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจเบอร์ที่สองของจังหวัด
ครับ
ครับ ในการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรนะครับ ทั้งสองชนิดเนี่ยพืชสองชนิดเนี่ยนะครับ เราก็มีกิจกรรมส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่
ครับ
นะครับ ส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่ ซึ่ง ในภาพรวมเนี่ยนะครับ แปลงใหญ่ของฉะเชิงเทราเนี่ย เราได้มีโครงการส่งเสริมเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกร นโยบายหลักก็คือในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ สอง การเพิ่มผลผลิตต่อไร่ สาม การพัฒนาผลผลิตนะครับ สี่ ในเรื่องของการบริหารจัดการก็คือความเข้มแข็งของกลุ่มนะครับ ประเด็นที่ห้า ประเด็นสุดท้ายซึ่งมีความสำคัญก็คือในเรื่องของตลาดนะครับ
<laughs> ครับ
พี่น้องเกษตรกรเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการผลิตนะครับ ดังนั้นตลาดเราก็ต้องให้ มีความ ราคาเหมาะสมกับผลผลิตที่พี่น้องเกษตรกรของเราผลิตขึ้นมา
ครับด้วยเป้าหมายห้าประการอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ครับหัวหน้าในฮะทีนี้ว่าระหว่างมันสำปะหลังกับข้าววันนี้นะฮะเป็นไงฮะ วัตถุประสงค์ห้าประการเนี่ยแปลงใหญ่ของเราค่อนข้างประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทั้งห้าประการไหมครับเวลานี้
ครับ
ครับ
ตอนนี้ที่ที่ผมประเมินดู แล้วก็เรามีทีมงานหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร แล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยต้องต้องนำเรียนว่าเราทำงานเป็นทีม
เป็นทีมครับเป็นทีม
เอ่อทำงานแบบบูรณาการ
ครับ
ครับ เพราะว่า หน่วยงานส่วนใหญ่สังกัดกระทรวงเกษตรของเราเนี่ยจะเป็นต้นน้ำนะครับในเรื่องของการผลิต
<laughs> ครับ อืมอืมอืม
แต่ปัจจุบันนี้เราต้องเอ่อเพิ่มบทบาทภารกิจให้ครบทุกขั้นตอน
ครับ
นะครับ เรื่องของการผลิตเรื่องของการตลาดควบคู่ไปด้วย
ฮะ ครับ
ก็การประเมินเนี่ย ของเราเนี่ยสามารถที่จะครอบคลุมทั้งห้าประเด็นที่
ตรงนี้นะฮะก็ทราบว่าวันนี้ที่เราประชุมทราบว่าสองแปลงใหญ่สามแปลงใหญ่ทั้งข้าวและมันรู้สึกเขาเขาตอบโจทย์ได้ทั้งห้าวัตถุประสงค์ท่านที่คุยวันนี้นะครับตรงนี้นะเป็นลักษณะโดดเด่นพอสมควรวันนี้นะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ครับ คิดว่าจุดแข็งของเราเนี่ยในเกษตรแปลงใหญ่ทั้งสองแห่งเนี่ยจะขยายผลต่อจากนี้ยังไงบ้างครับตรงนี้โดยเฉพาะปีสองห้าหกหกนี้
ครับ อันนี้อันนี้เป็นเป็นจุดเป้าหมายที่เราวางแผนเอาไว้นะครับ
ครับ
เพราะนอกเหนือจากว่าที่เกษตรกร สองสามกลุ่มที่เรียนเชิญมาในวันนี้เนี่ยจริงๆของในส่วนของฉะเชิงเทราเนี่ยเรามีแผนที่จะขยายกิจกรรมส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่เนี่ยให้ทั่วถึงกับพี่น้องเกษตรกรที่ประกอบอาชีพ ทั้งเรื่องของการปลูกข้าวทั้งเรื่องของมันสำปะหลังเนี่ยต้องการที่จะขยายพื้นที่ออกไปเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรมากขึ้นแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือไอ้ห้าประเด็นต่างๆเนี่ยก็คือให้เกิดความยั่งยืนนะครับความยั่งยืนเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นและก็สิ่งสำคัญที่จะเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรของฉะเชิงเทราครับครับ
อะไรบ้างที่ยังเป็นอุปสรรคอยู่บ้างครับตรงนี้
ก็อาจจะมีช่วงนี้ก็คือในเรื่องของ เอ่อ สภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆยกตัวอย่างแต่ว่าอาจจะ เอ่อเป็นผลกระทบนะครับอย่างเช่นในเรื่องของภัยธรรมชาติเราก็มีผลกระทบจากจากน้ำน้ำในบางส่วน
อืมอืมครับ
แล้วก็
<laughs> ครับ
ปัจจัยการผลิต เช่นในเรื่องของปุ๋ยเรื่องของสารเคมีราคาสูงขึ้นแต่เราก็มีวิธีในการแก้ไขแล้วก็แนะนำเกษตรกรยกตัวอย่างในเรื่องของปุ๋ยเคมีราคาสูงขึ้นเนี่ยเราก็
อ่า
วิธีการแนะนำให้เกษตรกรเนี่ยหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือใช้วัสดุปรับปรุงดิน
ครับครับ
นะครับ เช่นการทำปุ๋ยพืชสดการทำปุ๋ยหมักนะครับเพื่อลดต้นทุนการผลิตตรงนี้ใช้การไถกบตอซังนะครับไม่ไม่เผานะครับเพราะว่าการเผาเนี่ยมันมีผลเสียหลายอย่างแต่ว่าถ้าเราไถกบตอซังเนี่ยก็จะเกิดได้ประโยชน์หลายประเด็นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินให้ธาตุอาหารแก่แก่ต้นพืชของเรา
ครับ อืมอืม ครับ โอเคขอบพระคุณมากครับวันนั้นเด็กครับครับเออจากการสัมมนาวันที่สิบพฤศจิกายนวันนี้นะฮะเพื่อให้ผู้ชมได้รู้จักกับมันแปลงใหญ่ที่ชัดๆขึ้นนะฮะวันนี้ก็เลยได้คุยกับคุณเชิดศักดิ์แสงศรีครับประธานมันแปลงใหญ่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวันนี้นะฮะก็ปรากฏว่าโอ้โหได้ผลผลิต
ครับผมสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
หกถึงแปด ตันต่อไร่พื้นที่แปดไร่ทำกันยังไงได้ขนาดนี้ในพื้นที่แปดไร่ครับ
ครับผม คือปรับพื้นแล้วก็ใส่ ปุ๋ยมีของบริษัทเข้ามาแนะนำให้เกษตรกร
ครับ ฮะ
อ่าแล้วก็ท่อนพันธุ์ที่ทาง คลังเกษตรของอำเภอได้เข้าไปสนับสนุน อ่า
อืม
ในการให้เกษตรกรปลูกตามวิธีของของบริษัทที่เข้ามาสนับสนุน อ่าโดยใส่ปุ๋ยรองพื้น อ่าปลูกเสร็จปุ๊บ ให้ทำกำจัดวัชพืชให้พรวนดิน อ่าทำให้ผลผลิตได้มีให้เกษตรกรได้ได้เพิ่มขึ้น แล้วต้นทุนคือปุ๋ยยาตอนนี้มันเริ่มสูง เกษตรกรก็ต้องหันมาพึ่งพาตัวเองมากขึ้นคือทำเลยเกษตรกรก็คือคือรวมกลุ่มกันแล้วก็ได้มีช่วยกันทำ
ครับ ครับ
อ่าแล้วคือคือเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือมีเครื่องจักรแล้วมี
อ่า
มีมีการ test เปอร์เซ็นต์การวัดแป้งของหัวมันสำปะหลัง
ครับ
อ่าทำให้เกษตรกรเราคือหัวมันสำปะหลังส่วนใหญ่จะค่อนข้างจะได้เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์แป้งวันนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เปอร์เซ็นต์แป้งตอนนี้อยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
อ่า
ก็ถือพอสมควรนะฮะ
ใช่ใช่
คุณเจ้าศักดิ์ครับและผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ประมาณ หกถึงแปดตัน
ประมาณหกถึงแปดตัน
ครับก็ก็ถือว่าพอสมควรไหมฮะตัวนี้นะ
อ่า พอสมควรครับผม
หลังจากมีการได้ความรู้เรื่องการปรับปรุงบำรุงดินเรื่องการใช้ท่อนพันธุ์นะฮะ
ครับผม
เรื่องการให้น้ำเรื่องการให้ปุ๋ยต่างๆวันนี้ใช่ไหมฮะก็ได้ผลผลิตเฉลี่ยหกถึงแปดตันเปอร์เซ็นต์แป้งขนาดนี้ถือว่าโอเคพอใจระดับหนึ่งไหมครับตรงนี้
ใช่ครับผม อ่าใช่ครับผม โอเคครับผม พอใจครับผม
ฮะฮะเพราะฉะนั้นฟังดูแล้วนะครับโอกาสที่
อ่า
มันแปลงใหญ่ที่นี่ที่มีคุณเชิดศักดิ์เป็นประธาน ร่วมกับบริษัททั้งหลาย และมีแนวโน้มว่าจะร่วมกับโรงโรงแป้งต่างๆ เป็นไปได้ไหมครับ ตรงนี้ในอนาคตอันใกล้นะฮะ
เป็นไปได้ครับผมเป็นไปได้ครับ อ่า
ที่โรงแป้งต่างๆ หรือว่าโรงงานมันเส้นสะอาดจะเข้ามาร่วมมีความเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นมีความเป็นไปได้ครับตอนนี้บริษัทก็ก็ได้เข้ามาหลายบริษัท
ถ้าเราทำได้ ฮะฮะ หลายบริษัทแล้วใช่ไหมฮะ
เพื่อ อ่าเพื่อที่เขาจะมาดูลานแล้วก็มาดูสมาชิกมาดูแปลงมัน
อืม ครับ ครับเพราะตอนนี้เรามีร้านเองอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อ่า เรามีลานครับผม
รับซื้อรับซื้อจากสมาชิกด้วยใช่ไหมครับโอเค
รับรับซื้อจากสมาชิกครับผม
ตรงนี้นะฮะจะเห็นได้ชัดว่าวันนี้คุณเชิดศักดิ์มาเป็นผู้นำประธานแปลงใหญ่มันสำปะหลัง
อ่า
ส่งเสริมสมาชิกแล้วก็รับซื้อผลผลิตเข้ามาหัวมันสดนะฮะ
ครับผม
แล้วก็มีแนวโน้มต่อไปจะศึกษาและมีโอกาสจะพัฒนา เป็นทำพวกมันเส้นสะอาดบ้างไหมครับในอนาคตตรงนี้ฮะ
ก็มีครับผม
ฮะฮะฮะ
คือตอนนี้คือเราเราได้เข้ามาแล้วเราก็ได้ความรู้จากหลายๆกลุ่ม
อืมอืม
อ่าในในเครื่องจักรในการปรับพื้นในอะไรหลายๆอย่าง
ครับ ครับ ฮะฮะ
อ่าเพื่อที่จะเราตอบตอบโจทย์ของโรงงานที่เราต้องการมันหัวมันจากเรา
ครับเพราะว่าเราวันนี้เราเชิญเครื่องเครื่องจักรเข้ามาด้วยนะฮะในการสับเอยในการแปรรูปเอยในการทำมันเส้นสะเราเชิญมาร่วมในวันนี้ด้วยนะครับวันนี้นะองค์ความรู้หน่อยนี่เป็นไงพอจะโอกาสไปต่อยอดได้ไหมตรงนั้นนะ
ครับผม ไปต่อยอดได้เลยครับผม
ครับทีนี้ว่าถ้าเราขยายงานลงทุนต่อยอดไปถูกไปสู่มันเส้นสะอาดต่างๆนั้น
อ่า
งบประมาณจะได้มาจากไหนฮะงบประมาณเบื้องต้นตอนนี้คิดว่าจะได้ทางไหนบ้างครับ
ตอนนี้คือภาครัฐได้สนับสนุนมาจาก
อ่า อืม
จากภาครัฐตอนนี้คือคือเราได้ได้ลานได้รถตักได้ได้ตัวเครื่องสับมัน
ได้ อ่า
อ่า
ครับ
ตอนนี้คือเราเราพร้อมแล้วเราก็ได้เริ่มดำเนินการไปบางส่วนแล้ว
อื
อ่า แล้วเราเราเกษตรกรคือโรงงานสาโรงงานก็ได้เข้ามาคือให้ความรู้ในการปลูก
มครับ
เกษตรก็ได้ให้ท่อนพันธุ์ที่มันมีคุณภาพ อ่าอันไหนที่คือพันธุ์ไหนที่มันด้อยคุณภาพทางเกษตรเขาก็
อืมอืม อ่า
ให้ทำลาย
วันนี้มีกี่กี่สายพันธุ์เวลานี้ครับ
อ่า ตอนนี้มีอยู่น่าจะประมาณเจ็ดแปดสายพันธุ์ที่ทางทางกลุ่มอ่า
เจ็ดแปดสายพันธุ์นะทางกลุ่มจะได้ศึกษาด้วยพันธุ์นี้ต้นทานต่อโรคยังไงต่างๆใช่ไหมฮะผลผลิตยังไง
ใช่ อ่า อ่าใช่ใช่ ใช่
การรวมตัวกันอย่างนี้มันมีพลังยังไงบ้างครับ
คือบริษัทอ่ะไม่สามารถที่จะมากดเรื่องราคา
อืม
ใช่
อ่าอันนี้ได้เบื้องต้นแล้วนะ
ครับผม
อ่าแล้วต่อไปเราจัดซื้อปัจจัยการผลิตอาจจะได้ส่วนลดหรือเครดิตขึ้นเป็นไปได้ไหมครับ
ใช่ ใช่เป็นไปได้ครับผม
อ่าตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นการรวมตัวกันในรูปของมันแปลงใหญ่ถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ ครับผม
ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเอกชนต่างๆต่อไปเราจะมีการต่อยอดลงทุนธุรกิจต่อไป
ครับ ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
อะไรที่ยังต้องให้รัฐเพิ่มเติมหน่อยไหมครับตรงนี้นอกจากเรื่องความรู้ต่างๆหน่วยงานรัฐทั้งหลายแล้วโต๊ะอื่นคิดว่ารัฐควรจะช่วยอะไรเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันแปลงใหญ่ของเรามันมีพลังขึ้นในทางธุรกิจนะ
คือตอนนี้พื้นที่ของเกษตรกรของเราอ่ะคือมัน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 ยังไม่สม่ำเสมอมันยังมีมันยังมีต้นไม้
อ่า อืม ต้นไม้อยู่
มันยังมีตอมีอะไรหลายๆอย่าง
อ่า ครับ
อ่าที่เกษตรกรคือจะสมควรจะต้องปรับให้พื้นที่ให้มันตอบโจทย์ของเครื่องจักรที่เราทำการผลิตมามาเพื่อที่จะเอามาใช้แทน
อ่ะ อืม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 
แรงงานต่อไปครับผม
ครับคิดว่าจะ จะปลุกให้สมาชิกเขาค่อยๆปรับได้ไหมฮะปรับพื้นที่ให้สม่ำเสมอ
น่าจะได้ได้ครับผม
ได้ใช่ไหมครับนะโอเคก็คิดว่า
ครับผม คือเดี๋ยวเราจะมีแปลงต้นแบบครับ
โอเคครับผมคุณเชิดศักดิ์ประธานทำแปลงต้นแบบแล้วมีการพัฒนาแล้ววันนี้ก็ถือว่ามันเส้นสะอาดที่นี่ที่คุณเชิดศักดิ์เป็นประธานน่าจะเดินทางเข้าสู่คลัสเตอร์มันสำปะหลังได้ฉะเชิงเทราตอบโจทย์
อ่า ครับผม
อี อี ซีบี
ครับ
ซีจี โมเดลของรัฐขอบพระคุณมากครับคุณเชิดศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีฮะจากการที่เราได้จัดสัมมนาเพิ่งผ่านไปหยกๆตรงนี้นะฮะก็ปรากฏว่าเราได้ข้อมูลทั้งภาครัฐภาคเอกชนเพื่อตอบโจทย์ในด้านอุตสาหกรรมกลางน้ำต่อนะฮะก็เลยต้องต้องคุยกับคุณชำนาญสุพรนะฮะบริษัท เอส พี Grand Power จำกัดครับสวัสดีครับคุณชำนาญ
ครับสวัสดีครับคุณพยับ
ครับคุณชำนาญครับคุณชำนาญเป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะในการออกแบบ ออกแบบดีไซน์แล้วก็รับสร้าง โรงงานมันเส้นสะอาดซึ่งมีอยู่หลายระดับนะฮะระดับกลางระดับเล็กระดับกลางแล้วก็ระดับใหญ่ครับคุณชำนาญครับถามว่าการที่เกษตรกรจะเอาหัวมันสดมาผูกกระบวนการแปรรูปนะครับให้เป็นมันเส้นสะอาดนั้นเกษตรกรต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างในการส่งมันเข้ามาโดยเฉพาะมันหัวมันสดครับ
เกษตรกรจะต้องผลิตมันมันหัวที่มีคุณภาพที่มีเปอร์เซ็นต์แป้ง ไม่ต่ำกว่า
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าต่ำกว่านี้ไม่แนะนำเพราะว่ามันจะ
อ่า อืม
ผลผลิตจะได้น้อยแล้วก็ไม่คุ้มค่าการ
ครับ อ่า
การการผลิตของเขาครับ
ครับตรงนั้นนะฮะทีนี้พอได้หัวมันสด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วมันแป้งเนี่ยนะฮะจะต้องเข้าสู่กระบวนการแปรรูปทำเป็นมันเส้นสะอาดอย่างไรครับ
ครับ ขั้นตอนการแปรรูปเป็นมันเส้นสะอาดก็คือขั้นตอนแรกเราก็ต้องทำการร่อนดิน
อืม
ร่อนดินเพื่อทำความสะอาดขั้นตอนต่อไปคือการสับย่อยเพื่อจะให้เป็นชิ้น
อืม
ที่เท่าๆกัน
เท่าเท่ากัน
เพื่อจะควบคุม
อืม
คุณภาพในการอบให้มันสม่ำเสมอ
ครับ
ขั้นตอนสุดท้าย
อืม
อบแล้วมันยังมีอุณหภูมิ อบแห้งแล้วมันยังมีอุณหภูมิอยู่เราก็ต้องมี
ครับ
ขั้นตอนในการทำให้มันเย็น
อ๋อทำให้มันเย็น
ครับ
ครับ
ต้องมีตรงนี้ด้วยแต่ถ้ามันมีตรงนี้ก็คือเราจะยังไม่สามารถจัดเก็บได้ทันที
อ่าฮะฮะ ครับ เห็นไหมครับว่ากระบวนการทำให้มันสะอาดนั้นมันมีคุณสมบัติของมันต้องใช้โน้ตฮาวและเทคโนโลยีครับทีนี้คุณชำนาญนะในฐานะอยู่วงการมานานถามว่าถ้าเราทำมันเส้นสะอาดได้เปอร์เซ็นต์แป้งดีๆเนี่ย มันจะขายราคาได้สูงขึ้นคุ้มค่าแก่การลงทุนไหมครับตรงนี้ฮะ
ถ้าเราทำมันเป็นเป็นเกรดพรีเมียมหรือมันมันเส้นสะอาดแล้ว
ฮะ ครับ
ตลาดเป็นที่ต้องการมากครับ
อืม
กลุ่มตลาด
ครับ
ของเกรดพรีเมียมนั้นก็จะมี
อืมอืม
กลุ่มอาหารสัตว์
อืม
กลุ่มเอทานอลอะไรพวกนี้
ฮะ
โดยเฉพาะกลุ่มอาหารสัตว์เป็นที่ต้องการมากเขาต้องการมันเส้นสะอาดเพื่อจะไปเข้าสู่กระบวนการแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ที่มีคุณภาพของเขาต่อไป
โอเคพูดง่ายทำอาหารสัตว์พรีเมียมต่อ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับตรงนี้นะซึ่งอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมฮะยอมรับว่าขณะนี้การเลี้ยงสัตว์นั้น ต้องอาศัยวัตถุดิบอาหารสัตว์เยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะมันสำปะหลังนั้นจะกลายมาเป็นอาหารปศุสัตว์หลายชนิดอย่างเช่นสุกรเอยวัวเอยต่างๆใช่ไหมครับตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
และเข้าสู่อุตสาหกรรมเอทานอล เอทานอลคือไปผลิตเป็น แก๊สโซฮอล์เหล่านี้เป็นต้นนี่นะครับซึ่งโรงงานเอทานอลต้องการเยอะมากใช่ไหมครับตรงนี้ใช่ไหมฮะตรงนี้นะซึ่งต้องใช้มันเส้นสะอาดเป็นวัตถุดิบครับดังนั้น
ครับ ครับใช่
การที่จะทำให้เกษตรกรผู้ผลิตหัวมันสดได้ราคา ด้วยการลงทุนเครื่องจักรมันเส้นสะอาดนั้นเป็นยังไงฮะลงทุนไปแล้วสักกี่เดือนจะคืนทุนได้ครับตรงนี้
เครื่องจักรที่เราออกแบบมาเนี่ยมันจะมีอยู่หลายไซส์ครับไซส์เล็กกำลังการผลิตที่
ครับ อ่า
วันละห้าสิบตัน
ห้าสิบตันต่อวันยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ ใช่ครับไซส์ถัดมาเป็นไซส์กลางก็คือหนึ่งร้อยตันต่อวัน
ร้อยตันต่อยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ครับ
แล้วก็
ไซส์ใหญ่
สองร้อยตัน
สองร้อยตันต่อยี่สิบสี่ชั่วโมงมีสาม เอส เอ็ม แอล นั่นเองแหละครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเขาออกแบบมาให้เหมาะสมกับศักยภาพของของชาวไร่มันแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มอยู่แล้วครับวันนี้นะเป็นนวัตกรรมคนไทยเราแท้ๆของวิศวกรคุณชำนาญแท้ๆใช่ไหมครับ
ครับก็
ฮะ
ออกแบบและผลิตที่เมืองไทยทั้งหมดครับ
โอเค
ครับ
นะวัตถุดิบเมืองไทยทั้งหมดนะโอเคแล้วก็อายุการใช้งานสักกี่ปีครับตรงนี้
ใช่ครับ อายุการใช้งาน สิบปีขึ้นไปครับ
สิบปีขึ้นไปก็ชัดเจนแล้วนะครับโอเควันนี้คุยคุณชำนาญนะวิศวกรสำคัญนะฮะให้ความรู้ตรงนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับครับ